นี่ยังไม่ได้ใช้ Double Drive เลยผมในร้าน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไม่พูดดีกว่าขี้เกียจแล้ว โอ้ก็วันนี้เราจะมา แข่งกับ Legend Japan นะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนแข่งกับทีมอื่นๆไปนะครับผมก็ขี้เกียจเตะ แล้วใครเอาโอ้ยตายแล้ว ก็ที่จะเป็น อาจจะ part เดียวนะครับของเกมนี้ <laughs> พูดแต่ไม่มีหวังแล้ว ไม่อยากทำคลิปของช่วงเนี้ยขี้เกียจ ก็ตอนนี้ผมก็ กำลังจะจัดทีมโคโนสตรอมนะครับแต่ทำไม่ได้เพราะเนื่องจากว่า บางตัวอีก4ตัวจะ mix max ไม่ได้นะครับผมยัง mix max ไม่ได้ซึ่งผมก็ฝึกยังไงให้ได้3ดาวฝึกไม่เป็นนะครับอย่างชินโดเนี่ย mix ได้แล้ว วิธีที่จะเอาชนะเสียงมันกระตุกนะครับ วิธีที่จะเอาชนะทีนี้ก็คือร่างอวตารแต่สลูกี้ทำไมใช้ร่างอวตารไม่ได้ รู้วิธีละรู้วิธีละรู้วิธีละเอาท่าประสานออกดิ เอาไว้ เสียงมันกระตุกมากเลยนะ ร่างอวตารซูรุงิFire Tornado Double Drive ไม่ได้ไม่แรง ไอ้เหี้ยมันสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรวะ ผมดูเทมมาที่ใช้ได้ไหม ถึงใช้ได้เราก็ไม่อยากใช้หรอกเอ้ยเดี๋ยวนะ มันจะมีเอ็กตีมนับบิก แบบ60 CP อยู่ตอนนี้เราก็ใช้แค่40ว่ะ อันหนึ่งนะผมขอตั้งค่าผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรมาหรอก ใช้โจ๊กเกอร์เลนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโจ๊กเกอร์เลนเราต้องระดับ เทพๆนิดนึงอันนี้40 80ไปแล้ววะ นี่ผมใช้จอยนะครับไม่ต้อง สงสัยว่าผม ใช้เรเวนนะครับ แล้วผมใช้จอยโอเค มาไฟเออร์เอ้ยโจ๊กเกอร์เรนตอนแรกผมจะใช้ Fire Tornado Double Drive แต่ไม่รู้ไม่มีใครใช้ได้เลยนอกจากไทโยก็ใช้ไม่ได้เอ้ย ไทโยมันไม่มีท่าภาษากับใครเลยนะ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่มีท่าภาษาแต่ไม่มีคนใช้ด้วยน่าสงสารจังเลย ซานักแล้ว โอ้ยมีท่าภาษายังเต็มเลยนะไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่มีแค่ท่าเดียวนะ จำชื่อไม่ได้มันอยู่ในค่าโคโนโตน ไอ้นี่ไม่มีท่าอะไรของเขาเลย ฮินาโกะ มีท่ายิงอ๋อ Fire Tornado Double Drive มันใช้อัคคีสลาตันได้ด้วยโอ้มันไม่ได้ยิงอะไรด้วยวะเนี่ยโอ้ใช้เอ้ยเดี๋ยวลองกูเนี่ย โจ๊กเกอร์ไอเนี่ยมันคือผู้ที่ ไอสี่คนเนี่ยมันจะมีท่าภาษาใช้ท่าภาษาได้ไอนี่ก็ได้ใช้ไม่ได้ว่ะ โอ้ แต่เดี๋ยวนะ โอเค ลองใช้ Fire Tornado ดิ ชินโดฉันรู้ว่านายใช้ไม่ได้ใช่ไหม นั่นไงเพราะฉะนั้น เราก็ทำการเปลี่ยนคืออย่างนี้ไอ้กลายเป็น Fire Tornado Double Drive กับคิน แล้วเอากองหน้าไว้กองหลัง อยากลองดูเหมือนกันว่า ดีแหละ ไม่มีนะ แบบ ผม โอ้ยเสียงพวกกระตุกอะ ภาพมันอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผม APS เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ปุ๊กกี้ยิงอย่าให้ปุ๊กกี้ โอ้โหไอ้ทั้งปีศาจจ่อยๆอย่างนี้ เรากลัวไม่ไว้ใจชินสุเกะ มิกซิแม็กแล้วอะ มาดิมา อีคุโซ มิกซิทราสเล่าปี จริงๆงั้นแหละ ถ้า ไอ้ คนมิกซิแม็กกับไอ้เนี่ยเป็นเล่าปีครับ มันจะมีโจโฉด้วยนะ เฟ เฟไปเฟ เอ้ย โอ้โหผู้ใหญ่อะแกเด็กเว้ยตีไง อะไรวะ ทำไมเสียงมันก็ตกจังวะ คิราโกะไป เฮ้ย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 นั่นไงว่าแล้ว แอตแลนติกวอลกำแพงแอตแลนติก ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เฮ้ยเฟแย่งได้แย่งสิเฟ กระสุนวงจักรในรูปแบบเตะ จบไหมจบไหมมิกซี่แม็กก็ได้อยากให้มิกซี่แม็กก็ได้ไป มิกซิชาสมิกซ์ไอ้บิ๊ก เอาไปมิก มิกซิแม็กเลยเทมะมิกซิแม็กมิกซิแม็กเลยเทมะเอ้ย มิกซิแม็กเอ้ยเทมะเอ้ย มิกซิชาส อาเธอร์ เปิดมามิกซิแม็กก่อนได้เปรียบครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ครับ มิกซิทัส โจโฉ โซโซอะไรของมันวะ อันนี้มิกไม่ได้มิกไม่ได้มิกชินโดชินโดเก็บไว้มิกรอบสองเก็บไว้ครึ่งหลัง ลองถ้ามิกซิแม็ก มิกซิแม็กเราใช้ท่าไอ้นั่นดิให้ต้องให้เสร็จมาอยู่ในวงล้อม โอ้โหเปิดโหมดโหดแล้วเหรอสไปค์ริดรอ เล่นมาจะจบอยู่แล้วยังพูดชื่อท่ามันไม่ถูกเลย เจมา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  เยี่ยม ใช้ไม่ได้วะ เราไว้ใจที่ผมไว้ใจเฟย์เนื่องจากว่าเฟย์ มันยิงเข้าเกือบทุกลูกเลยในร่างมิกซี่แม็กเนี่ย คงเขี้ยวแห่งราชันจ้า อะไรคีแบตอะไรสักอย่างจำไม่ได้ หัตเทวะวีโอ มันรับได้ไงเนี่ย ไม่ไว้ใจใครแล้วตอนเนี้ย นี่ไง ชื่อท่าแกพูดยากจริงๆเลยเจมมาเอ้ย มิกซี่แม็กชนะผู้ใหญ่วะ ฆาตกรกลางสนามชื่อหักชักคิง ลืมไปมันเป็นท่าเลยโอ้ใช้กันมิกซี่แม็ก ทรงผมไอ้นี่ก็ยังแปลกเลยนะรอเยอะผม ยิงตั้งแต่เนี่ย Desert Break เท่าที่ฟังนะผมฟังแล้ว Desert Break อะ โอ้ก็อตแฮนวีหัตเทวะวียังรับไม่ได้เฮ้ย ซานัก โอ้ ซานัก ซานักนายแน่มาก ทำไมนายแน่ขนาดนี้ล่ะซานักโอ้ อากิสลาตันโอ้ เนี่ยต้นตำรับนะครับ วิกตอเรียจัมเบอร์ไอ้พันชี เฟยังยิงไม่เข้าอ่ะคิดดู มันจะท่าภาษาไม่ได้ เชี่ยวของราชัน โอ้โห เตรียมตัวซ้ำแล้วมา ซ้ำต่อไม่สนแล้วว่าไม่ชอบเอาเลยเดดด็อก ถ้าบงถ้าเบาไม่สนแล้วเว้ยตอนนี้ โหก็แฮนวี โอเฟ ไม่ ใครยิงได้มั้งวะโอเคจะมาแย่งแล้วส่งให้ซานักวิ่งสิซานักชาร์จเลยไม่มีใครใช้ท่าได้หรอกตอนเนี้ย ขนาดตรงนั้นยังเข้าอ่ะไม่รู้ตรงนี้จะเข้าอ่ะ Jesus Breaker ใช่ไหมไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันอ่ะ ทีมผมนี่แบบส่วนใหญ่มีแต่คนยิงจากบนฟ้าเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะแบบเอ้าเฮ้ย อ๋อเฮ้ยเราต้องเร่งทำให้ TP หมดแล้วแหละ ส่งมาให้ชินโด แล้วหนึ่งนะ ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่าที่เราใช้ไม่ได้ ถ้าภาษาของเจ้าสองคนนี้มันอาจจะเป็นเพราะ60นะ60มันใช้ได้40ว่ะ เราใช้มันใช้ ยิงค่าของ เฮ้ยทำไมมีสองอันอ่ะ โอ้ ทำไมเทมมานะมีท่ายิงแค่ท่าเดียวเองอ่ะ พระเอกนะแต่ไม่ใช่กัปตันผมนี่ กัปตัน อัตราคาจีกัปตันของทีมคนรถสตอมมาคือเทมมะแต่ผมไม่ให้มันเป็นหรอก ผมไม่ได้ชอบมัน นี่มันใช้ตับเหรอ อะไรสไลด์อะไรสไลด์ น้ำยาล้างจาน ใครยิงได้บ้างวะ เฮ้ยมันเปิดโหมดหัวเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเทมะมันยิงได้เทมะอีกนิดเดียวเทมะ GP 147เลย เอนโดมันไอ้นี่แล้วอ่ะ ชิบกายแล้ว ยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้โทรเกมเอาโทรเกมเอา ท่าอะไร คดตะกบีบีอะไรสักอย่าง โทรเกมเอาโทรเกมเอาโทรเกมเอา รอเวลาหมดก็พออย่าให้มันยิงเข้านะ นะ มันช้าแล้วนั่นน่ะ มันรอฟูบุคิมันรอฟูบุคิมันรอฟูบุคิเว้ย ไม่ให้ยิงหรอก โอ้โหโอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาแล้ว ใช่ฮ่าใช่ฮ่า สู้คู่อวยกับตันเก่าไม่ได้หรอกเอ้ยคู่เกย์ ไปแล้วไป เอา เย่ เย่1-0เว้ย ยิงไป5 ครั้ง โอเคตอนนี้ก็เหลือลากว่าเหลือคนมีกันหนึ่งคนนะหนึ่งคนนะ เดี๋ยวนะเหมือน โอ้ โอเคโอเคโอเคผมรู้ได้ดาวดูตรงไหน ไอเนี่ย ไอตรงเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ ได้โอเคนี่1 ดาวอยู่เลยว่ะเขาต้องฝึกให้ครบ3 ดาวทุกคนไอ้นี่2 ดาวก็คือผมไปฝึกอันนี้มา2 ครั้ง คนละครั้ง ได้ ถ้าเกิดแพ้ครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกัน ในคาบที่เราไม่ซิมักก็ได้หมดแล้ว แควก ผู้หญิงชนะ โคตรเกลียดชื่อท่าคิดาโกโมจิอ่ะ มันเอาสมองส่วนบาทาคิดเรื่อย เฮ้ยเฟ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  เทมะเทมะเข้ามาเทมะเทมะเทมะไปไหนเทมะเทมะ ตามมาเทมะเทมะทางนี้เทมะเทมะ เออ เออเทมะ เทมะดีแล้ว เอาบาวเซอร์แรบบิท เอ้ยบาวเดอร์บาวเดอร์หรือบาวเซอร์อะไรสักอย่างอะแรบบิท โอ้ เอาไปหนึ่งใจทำไปสองไปสามแล้ว ถ้ารับไม่ได้นี่หมานะเอ็นดูครับ ไม่มีใครยิงได้เลยว่าทีมRevolution Ball Evolution Ball มันจะใช้ท่าประสานรู้ใช้ท่าถึงท่าสามนั่นไงท่าประสาน เดี๋ยวเจอหันไร้ขอบเขต ใช่หรอ มูเกนเดอร์แฮนหัดไร้ขอบเขต เขาจอ รับได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอ้าวไม่ได้เฉยเอ้า เป็นกรรมอะ อ้าว มิกได้มิกได้มิกเลยมิกได้มิก มิกซิทานส์ โอดะเอ้ยไม่ใช่โอดะโอดะมันชิซุเกะ เอ้ยไม่ใช่ชิซุเกะชินโด เนี่ยโอดะของแท้เลย100%เนี่ย โอ้รู้โอ้โห โอ้โหยิงเลยก่อนที่มันจะมาแย่ง ชูชิชิมอนจิ ท่าอะไรวะจำชื่อท่าไม่ได้วะเคยดูนะ เพจมันใช้บ่อยด้วย God Hand V ถ้าเห็นตรงรับไม่ได้นี่หมามาก ไม่ยายชาร์จ มีคนมีท่าเลี้ยงนะทีมผมอะเนี่ยอย่างไอเนี้ยมีท่าเลี้ยงมี แต่มันเอาท่าใครมาก็ไม่รู้ ชาแล้ว ชาแล้ว ไม่คุ้มเลย ชินโดอย่าเพิ่งขึ้นล่างนะชินโดความหวังอยู่ที่นายเพียงคนเดียว จำได้ตอนเด็กไม่มีท่า ยิง ซานักโดเมน เฮ้ยซานักอวารนิก ความหวังกูเป็นหนึ่งเดียวของเราเพราะว่ามันใช้ร่างอวตารได้ แต่ติดอาวุธไม่ได้แต่ผมไม่รู้นะว่าทำไมคนไทยอย่างเรียกว่าสวมเกราะทั้งที่ภาษาญี่ปุ่นกับแปลมาตรงตัวแปลว่าติดอาวุธ ไม่กลัวจอยพังหรอก ไม่ใช่ตังผม ก็อตแฮนวี ตูม บอกแล้ว แกลมวีอ่ะ จะทำอะไรร่างอวตารไม่ได้หรอกเชื่อไหม เชื่อไหมล่ะ ก็แฮมวีทำอะไรร่างอวตารไม่ได้หรอก เอ้ยร่างอวตารทำอะไรก็แฮมวีได้ โทรเกมโทรเกมโทรเกมท่านผู้ชมโทรเกมโทรเกมครับโทรเกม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 ไว้โทรเกมไว้โทรเกมไว้ แควก ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอไม่ The Diff Miss แควกแควก ลาก่อนนะแควกแควก ช่วงนี้เป็นโรคอะไรไม่รู้ติดเขาว่าแควกแควกเฮ้ยเหรอคิริโนะยังไม่ได้มิกเลยนี่หว่า มิกให้มันหน่อย มิกซิทัส อะไรเนี่ย ส่งมาให้ใครเนี่ยเอเฟหยิบมาส่งให้ ดูหน้าที่นี่หว่าคิดาโก เฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะบิลลี่ ฉลาดกว่าเว้ย ผมอยากแนะนำไปให้ดูภาคโคโนสโตนมากกว่าภาคกาแล็กซี่ เนื้อเรื่องกาแล็กซี่มันแปลกๆอะแต่โคโนสโตนอะ ไอ้กาแล็กซี่อะครับผมมันไม่ค่อยสนุกว่ะ ผมดูไปได้2 ตอนเองมั้ง อันนี้ขงเบ้งอันนี้ขงเบ้ง ขงเบ้งทำอะไรไม่ได้หรอก ผมจำได้ผมเคยแข่งไว้แมตช์หนึ่งอะ โอ้โหแบบแค้นมากอะ ผมโดนยิงเพราะลูกเตะธรรมดา ไม่ได้ใช่ค่ะ มูเคนเดอะแฮนหัดไล่ขอบเขต ไม่ต้องพูด2 ครั้งวะ บางชื่อนะครับไม่มีชื่อภาษาไทยนะ ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลย เพราะตอนนั้นผมเจ็บใจมากผมแพ้ไป 5-3อิชิชิจิโมจิ มันคืออะไรอ่ะ อะกุจิกิมองจิ ถ้าได้ผมซื้อเอนโดคนแรกเลย ก็แทนบีวะ โทกะเอ้ยโทกะมันไอ้นี่เด็ดอะไร แม่งบอกว่าหนูเกี่ยวอะไร ตึ๊กตั้นอะ บ้าแค่แบบอะไรสักอย่างอะ ตอนแรกผมจะเอากาเฟลกับเบอร์เข้าทีมแล้วแต่ขี้เกียจ เนี่ยเห็นไหมเฟย์ผมเป็นกัปตันเว้ย เลื่อนขั้นโคตรเร็ว จากเป็นตัวหลักแต่ภาคโคโนสโตนกลายเป็นตัวหลักของอย่างแล้ว ทำไม่ได้หรอก เรานี่เทพ ผมใส่เสื้อเทมมาร์กับชื่อสัญลักษณ์ทีมเทมมาร์แต่ชื่อผมจะบอกชื่อทีมผมชื่ออะไร เอ้ย จำชื่อ ทีมของไอเทมมาตอนแรกเลยอะ ทีมของโรงเรียนมันอะผมไม่ได้จำชื่ออะไรประมาณนั้นอะ ท่านเนี่ยที่นะแบบผมอะซิง บุชบอกบัก ซู ผมจำอะไรอันมันเกี่ยวอะไรกับความเร็วอะไรสักอย่างชื่อท่า ก็แทนวียังรับได้อะ มันใช้เป็นว่ะเฮ้ยเดดดอป ใครบอกบอทเกมนี้โง่ ไม่จริง เผลอๆผมเกือบแพ้1 ดาวตอนนั้นอะ เล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่ง โยนบอลปุ๊บ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปตรง ฮินาโกะกับซูซูงิยังไม่ได้ใช้ double drive เลยหมดเวลาโอ้ ชัดดับ โอ้ โห ชนะแล้ว โอ้ ผมไม่ดีใจ เย่ มี 3,000 น่ะตังอ่ะได้มา700เองเหรอ มันมากเลยเนาะ มันไม่คุ้มอ่ะ700เองเหรอวะ อีกตัวหนึ่งมันก็ต่ำๆนะราคา มันน่าจะราคาไม่เกินพันนะสูงสุดที่ผมเห็นมันยังไม่เกิน เอ้ยยังไม่เกิน500เลยไอ้สูงสุดนี่ว่ายังไม่เกิน500เลย ปลดล็อกทีมแล้วเว้ยปลดล็อกทีมแล้วเว้ยเย่ ต้องผ่านทุกด่านให้หมดเลยไปสู้กับตัว The Movie นะครับผมของไอ้ไดโบเซนกิอ่ะถ้าไดโบเซนกิถึงจะคุณจะถึงกลับมาสู้ได้ ไหน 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 มีซื้อป่าวะ โอ้ เด็กๆโอ้โหโคตรดีใจเลย ไอ้ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยไอ้ที่มันเป็นรูๆอ่ะ ที่มัน เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันคืออะไร โอ้แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรวะเนี่ยไอ้ช่องเนี้ยโอเค พร้อมกับเราจะมาทำการเก็บร่างมิกซิแม็กซ์ กันทุกคนเลย ลองดูนะครับ อันที่ผมฝึกเยอะที่สุดก็ นี่ครับเตะบอลอัดต้นไม้สนุกดี สำหรับผมนะ ก็ในตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้สองคนเนี่ยมันเหลือแค่คนละดาวเพราะฉะนั้นผมจะเอามาสองคนมา ครับแล้วตาต่อไปนะผมจะฝึก ผมจะตัดคลิปแล้วก็ไปฝึก ไอ้นี่ครับผม สองคนนี้โอเค ผมตัดคลิปก่อนนะ พอฝึกเสร็จเดี๋ยวผมจะมา ดูอีกที โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ที่อยากส่งคลิปต่อไปกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขี้เกียจ แค่นี้แหละพอใจแล้ววันหนึ่งเซฟก่อน